สวัสดีนะครับ คลิปนี้ ก็มีปัญหานิดหน่อยครับข้องใจครับผมข้องใจก็เป็นนาที่เราเกี่ยวไปแล้วครับ ซึ่ง ผม วัดนาได้30ไร่นะครับแต่เจ้าของนาเพิ่นว่า นาเพิ่น26ไร่ครับผมก็ข้องใจตอนนั้นก็วัดแต่ เงินก็จ่ายไปส่วนหนึ่งครับ เดี๋ยวผมจะมาลองวัดอีกรอบ นี่คือเรื่องจริงแล้วก็ปัญหา ที่ เชื่อว่ารถเกี่ยวทุกคันเจอเหมือนกันครับ บางคันก็เกี่ยวอีกราคาหนึ่งเก็บเงินอีกราคาหนึ่ง เดี๋ยวเราจะลองวัดที่แปลงนี้ให้ดูครับเดี๋ยวจะให้ FC ได้ดูด้วยครับ ก็อันดับแรกนะครับก็ต้องเข้าไปที่แอปลิงครับซึ่งแอปลิงน่าจะ100แล้วครับคิดว่า 100% แล้วครับก็ไปที่วัดที่ครับ วัดที่ ก็ อย่าลืมปักหมุดนะครับ เข้าถึงตำแหน่งครับ ก็ต้องเปิด ว่าเราอยู่ไหนเปิดตำแหน่งตัวเองนะครับตอนนี้ผมก็มาอยู่มุมครับ ริมสุดของนาเลยครับนี่ก็จะมาเจอนี่ ตอนนี้อยู่ตรง พิกัด นี่ก็จะประมาณนี้นะครับนา อยู่ตรงมุมสุดแล้ว ใช่เนาะคืออ่านบอกเนาะหน้าเนาะ เดี๋ยว คืองงวะ เดี๋ยว ยังงงกับพื้นที่นาครับ ทำไมนามันเป็นอย่างเงี้ย นี่เขาปลูกอ้อยไปเลยมันเลยมอง ลำบากนะครับ อ่ะพอจับจุดได้แล้วครับ ก็อยู่ตรงมุมนี้นะครับเดี๋ยว เอาไปตามริมต้นยูคาเลยครับ ทำไม เอาตรงริมที่เราเจอเลยครับ เอา เพราะว่ามันจะมีพิกัดเด่นๆอยู่แล้วครับ พี่แกว่ามัน20กว่าไร่ครับแล้วก็ จุดเด่นมันก็มองง่ายๆครับ มันมีริมสระเนี่ย ริมสระนะครับ มันมองไม่ยากมันมี2ล็อกเอง พี่แกว่ามัน26ไร่ผมก็ ครับ <laughs> เพราะว่าผมไม่อยู่ไง อ่ะผมกลับมาบ้านผมก็เลยต้องมาวัดใหม่ แล้วก็ต้องไปชี้แจงใหม่นะครับ เนี่ย30ไร่2งานครับ พี่แกว่า26เนี่ยก็คือว่าถ้าเราไม่คัดค้านหรืออะไรนะครับ เราก็ต้องแคปจอไว้ครับเนี่ยถ้าเราไม่คัดค้านหรืออะไรก็ หายไปกี่ไร่ครับ หายไป 4 ไร่ 4 6 24 5 2,600ครับ 2,600ก็คือน้ำมันคุณเลยนะครับ น้ำมันคุณเกี่ยวทั้งแปลงเลย เนี่ย ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ใครที่ยังวัดที่วัดอะไรไม่เป็นครับ นี่มันก็บอก 30 ไร่ 2 งาน 80 ตารางวา มันบอกได้หมดเลย นี่ ที่แปลงยังได้ครับ เอา เราก็ต้องไปคุยกันก่อนครับ ถ้าเราไม่คุยแล้วก็เสียเปรียบนะครับ เพราะว่า ถ้าจะว่าจะหักสระไม่ลูกหนึ่งไม่ถึง1งานเลยครับ1งานก็หางมัน2งาน หรือว่าจะเอาสัก29เราก็ไม่น่าเกลียด แต่ว่า ถ้ามันเยอะไปผมก็น้อยๆเหมือนกัน เหมือนอีกแปลงหนึ่งที่เราเกี่ยวไป ผมวัดได้13ไร่ แต่ก็ว่า เอา12เอา12แล้วก็ว่าเคยจ่าย11เราก็ไม่พูดไม่ว่า ก็ ขาประจำก็หยวนๆกันไป ไม่ได้ว่ากัน เพราะว่า มัน ติดนาญาติเรา แดนเดียวกันนะครับ ความกว้างเท่ากัน แต่ว่าของเขายาวกว่าทำไมของเขาเยอะกว่าแค่1ไร่ มันเป็นไปไม่ได้ครับ มันไปตั้ง3บิ่ง3บิ่งบิ่งหนึ่งก็เฉลี่ยประมาณบิ่งละไร่ แล้วก็ยาวกว่า นะครับ ก็เชื่อว่ารถเกี่ยวทุกคน เจอบางคนก็เอื้อมละอาเบื่อหน่าย คร้านเถียงได้เท่าใดก็เอาก็คือว่า มันเกี่ยวเสร็จแล้วครับ อันนี้ผมจะไม่เถียงนะ แต่ว่าเราก็ต้องคุยกันว่า ผมวัดได้เท่านี้ แล้วจะวัดยังไง แล้วจะเอายังไง หรือจะมาดึงเชือกดึงอะไรก็ ไม่น่าจะเรื่องมากนะครับ เพราะว่า เรา เกี่ยวกันทุกปีครับ แล้วแต่ละปีมันนามันเขาทำมากทำน้อย เดี๋ยวเขาทำขึ้นไป เดี๋ยวเขาก็มีอันนี้ ปีนี้ก็น่าจะปลูกอ้อย ก็คุยกันครับ ไม่มีปัญหาครับ บ้านเดียวกัน รู้จักกันมานานแล้วครับ ก็ เราถึงตีแผ่ปัญหาครับ มันไม่ใช่ว่า คุณซื้อมา คุณจะเอาจำนวนไร่ คูณจำนวนเงิน แล้วคุณจะได้เท่านั้นเท่านี้ มันไม่ใช่ครับ นี่มันเป็นปัญหาโลกแตก ปัญหาที่ทุกคนต้องเจอครับ ก็ผมสู้ฟังครับ เดี๋ยวผมเห็นเจ้าของนาเขาอยู่นี่พอดี เดี๋ยวผมจะเข้าไปคุย เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ แล้วพี่แกจะว่ายังไงเนาะ